What's up, slappers? I have a very important announcement. This is going to be my last video. For this week, I will have to leave my country for some days because I'm going to the U S A just to shoot a video.
อ้าวล่ะ หากผมจะบอกว่าผมอยากทำประวัติ Davie ไฟว์โอโฟร์ มานานแล้ว แต่ไม่มีโอกาสได้ทำทุกคนจะเชื่อกันไหมเนาะ มันเป็นโอกาสอันดีมากเลยนะครับผมที่มีคนพูดถึงเขาในโลกออนไลน์ในประเทศเราเยอะขนาดนี้ เรื่องราวของเขาจะน่าสนใจขนาดไหน วันนี้เรามาฟังประวัติของเขากันเลยครับ กับ Davie ไฟว์โอโฟร์ มือเบสที่กวนที่สุดใน YouTube Davie ไฟว์โอโฟร์ นั้นคือมือเบสที่หลายๆคนน่าจะรู้จักกันดีในโลกออนไลน์อยู่แล้วครับ เขามีเรื่องราวที่ค่อนข้างจะเศร้า แต่ก็เป็นเรื่องราวที่ให้แรงบันดาลใจอย่างมาก วันนี้ผมเลยอยากจะเอามาแชร์ให้ทุกๆคนฟัง ชื่อจริงของ Davie ไฟว์โอโฟร์ นั่นก็คือ Davide Viviale นั่นเองครับ หลายๆคนคงสงสัยว่าทำไมชื่อเขาถึงแปลกจังนะครับ เพราะว่าความเป็นจริงนั้นเนี่ยเขาเป็นคนอิตาลีครับ ชื่อของเขาเนี่ยเป็นภาษาอิตาเลียนนั่นเองครับ ซึ่ง Davie ไฟว์โอโฟร์ เนี่ยเกิดวันที่ ห้า April ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสี่ ปัจจุบันเนี่ยถ้าหากว่านับจากวิดีโอตัวนี้เขาจะมีอายุราวๆประมาณ ยี่สิบหก ปี เขาเกิดในเมืองซาโวนาประเทศอิตาลีครับผม เขาเริ่มเล่นเบสในปี สองพันเก้า ครับผม แล้วก็เล่นมาเรื่อยๆ จนกระทั่งเขาเปิด YouTube Channel ครั้งแรกในปี สองพันสิบเอ็ด แต่ก็ไม่น่าเชื่อนะครับว่า Davie ไฟว์โอโฟร์ ตอนเป็นเด็กจะถูกเพื่อนล้อเป็นประจำ เหตุผลเพราะว่าเสียงของเขานั้นมีเสียงที่ต่ำมากๆครับ ถึงขั้นระดับต่ำระดับบาราโทน บาราโทนคือเสียงที่ต่ำมากๆสำหรับนักร้องนะครับ หากใครยังไม่รู้ และนอกเหนือจากนั้นส่วนสูงที่สูงของเขาเลยทำให้เขาโดนล้อเป็นประจำครับ แต่พอเอาเข้าจริงๆ ก็ไม่มีใครกล้าที่จะมาบูลลี่เขาเพราะว่าเขานั้นตัวสูงครับ แต่สิ่งเหล่านั้นที่เกิดขึ้นในชีวิตของเขาเลยทำให้เขานั้นสูญเสียความมั่นใจในตัวเองไปครับ เลยทำให้เขานั้นเข้าสังคมไม่ค่อยเก่ง พูดไม่ค่อยเก่ง ไม่ค่อยที่จะคุยกับผู้หญิงสักเท่าไหร่ นอกจากนั้นเขายังมีความหลงใหลในเรื่องของดวงดาวมากๆครับ และในเวลานั้นเองเขาเลยมีความฝันอยากจะเป็นนักธรณีวิทยา แต่แล้วความฝันเขาก็เปลี่ยนอีกครั้ง ในตอนที่ทีมชาติอิตาลีชนะฟุตบอลโลก เขามีความฝันอยากจะเป็นนักฟุตบอล และเขาก็ได้เล่นในตำแหน่ง goalkeeper หรือตำแหน่งผู้รักษาประตู แต่หลังจากที่เขาได้ลองไปเล่นแมตช์เป็นทางการแล้ว เขารู้สึกถึงความกดดันในสนามอย่างมากครับ จนมากระทั่งวันหนึ่ง เขาได้เจอกับเพื่อนร่วมทีมกลุ่มใหม่ เพื่อนร่วมทีมกลุ่มนี้นั้นเป็นเพื่อนร่วมทีมที่นิสัยไม่ค่อยจะดีสักเท่าไหร่ครับ เมื่อเข้ามาในสนามและเมื่อ Davie ไฟว์โอโฟร์ ทำอะไรผิดพลาดเขาก็จะทำการต่อว่าอย่างหนัก เลยทำให้เดวี่นั้นรู้สึกเสียใจมากๆ ความรู้สึกกดดันความรู้สึกเสียใจเหล่านั้นเลยทำให้เขารู้สึกล้มเลิกที่จะเป็นผู้รักษาประตูครับ หลังจากนั้นเขาก็ป่วยอย่างหนักครับผม โดยคนส่วนใหญ่ก็ไม่ทราบสาเหตุว่าเป็นเพราะอะไร เขาต้องหยุดเรียนประมาณ หนึ่ง เดือน เลยทำให้เขานั้นมีเวลาหยุดอยู่บ้านเล่นเกม จี ที เอ San Andreas มากยิ่งขึ้น ในระหว่างที่เขากำลังเล่นเกม จี ที เอ San Andreas นั้น เขาได้ไปสะดุดเข้ากับ Soundtrack ในเกม จี ที เอ San Andreas ครับผม ซึ่ง Soundtrack อันนั้นก็มาจากวงที่มีชื่อว่า Kiss ซึ่งวง Kiss นี้เป็นวง Rock and Roll ในตำนานเลยก็ว่าได้ครับ เขาเลยไปทำการ search YouTube ถึงการแสดงคอนเสิร์ตของวง Kiss และเขาก็ได้เจอกับมือเบสของวง Kiss และมันทำให้เขารู้สึกตกหลุมรักเลยครับ เลยทำให้เขานั้น search YouTube ต่อว่าเบส cover มันเป็นยังไง เลยทำให้เขาตกหลุมรักในเรื่องของการเล่นเบสอย่างมากในเวลานั้น เขาไม่รู้ว่าอนาคตของเขาจะไปทางไหน เพราะว่าเขาก็ยังเป็นเพียงแค่นักเรียนอายุไม่เท่าไหร่เลยในตอนนั้น เขาเลยซื้อเกม Guitar Heroes มา แล้วเขาก็ตกหลุมรักในเกม Guitar Heroes แต่มันดันไม่มีเพลงของ Kiss ในเกม Guitar Heroes ภาค World Tour เลยทำให้เขาขอพ่อแม่เขาที่จะซื้อเบสตัวแรกของเขา หลังจากที่บอกพ่อแม่แล้วพ่อแม่เขาเลยพาเขาไปยังร้านเครื่องดนตรี เพื่อที่จะซื้อเบสตัวแรกของเขาครับหลังจากที่เขาได้เบสมาชีวิตของเขานั้นเปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิงเลยครับ เขาไม่ป่วยอีกต่อไป ไม่ซึมเศร้าอีกต่อไป เขานั้นมีสมาธิในการเรียนมากยิ่งขึ้น เพราะว่าหากว่าเขาทำการบ้านเสร็จไว เขาก็จะได้เล่นเบส เขาได้ตั้งวงดนตรีกับเพื่อน ได้เริ่มมีสังคม และเขาเล่าให้ฟังว่าเมื่อเขาสนใจหรือชอบในสิ่งไหนอย่างมากจริงๆ เขานั้นสามารถเรียนรู้มันได้อย่างเร็วมากๆครับ เลยทำให้เขารู้แล้วว่าในชีวิตตอนนั้นเขาต้องการอะไรและในช่วงเวลานั้นเองครับผม Flea แห่งวง Red Hot Chili Pepper ก็มาเป็นแรงบันดาลใจให้กับ Davie ไฟว์โอโฟร์ ในการที่จะเริ่ม slap bass และในเวลานั้นเอง ระหว่างที่เพื่อนๆเขาออกไปปาร์ตี้กับเพื่อนและแฟนของเขา Davie ไฟว์โอโฟร์ กลับนั่งอยู่บ้านและฝึกซ้อมเบสอย่างจริงจัง และหลังจากที่เขาได้ดูวิดีโอ cover bass ใน YouTube มากมาย เขาก็ได้มาคิดว่าเขาสามารถทำวิดีโอที่ดีกว่านั้นได้ แต่นั่นไม่ได้หมายความว่าเพราะว่าเขาคิดว่าเขาเก่งกว่าคนอื่นๆนะครับ แต่มันเป็นเพราะว่าวิดีโอคุณภาพเนี่ยมันไม่ค่อยชัดสักเท่าไหร่ เขาเลยคิดว่าเขาสามารถทำวิดีโอที่มีภาพชัดกว่านั้นได้ เขาก็เลยเริ่มที่จะทำ channel YouTube เป็นของตัวเองครับ แต่ก็เคราะห์ซ้ำกรรมซัดนะครับผม เพราะว่าช่วงที่เขาจะต้องไปเรียนต่อที่มหาลัยเนี่ย เขาจะต้องใช้เวลาในการเดินทางโดยรถไฟวันละหนึ่งชั่วโมง แล้วก็ขากลับอีกหนึ่งชั่วโมง เลยทำให้เขารู้สึกเหนื่อยล้าในการเดินทางมากๆ เลยทำให้เขาเริ่มที่จะไม่มีเวลาที่จะทำวิดีโอเบสลง แล้วหลังจากที่เขาไม่มีวิดีโอใหม่ๆเลย ทำให้ผู้ติดตามของเขาในตอนนั้นลดลงอย่างมากครับ เขารู้สึกท้อแท้ และเท่านั้นก็ยังไม่พอ แมวตัวโปรดของเขาก็ดันมาเสียชีวิตซะอีก เลยทำให้เขาเริ่มรู้สึกหมดกำลังใจที่จะทำอะไรเลยในช่วงเวลานั้น จนกระทั่งยูทูบเบอร์ยักษ์ใหญ่ชื่อดังอย่าง PewDiePie PewDiePie นั้นได้ทำการเปิด Competition ในการ Shout Out หรือพูดง่ายๆคือการโปรโมท Channel นั่นแหละครับ และ Davie ไฟว์โอโฟร์ ก็เป็นหนึ่งคนในนั้นที่เข้าร่วมในโครงการนี้ด้วย และสิ่งที่ไม่น่าเชื่อก็เกิดขึ้นครับผม เพราะว่าในระหว่างที่ Davie ไฟว์โอโฟร์ นั้นกำลังเล่น จี ที เอ San Andreas อยู่ดีๆเขาก็ได้รับอีเมลมากมายครับผมที่แจ้งเตือนขึ้นมา และเขาก็ไปเช็คที่ Channel เขา และผลก็ปรากฏว่า PewDiePie นั้นทำการ Shout Out Channel ของเขาครับ เลยทำให้มีผู้ติดตามเขาตามมาเยอะมากๆ Channel ของเขานั้นได้รับการโด่งดังอย่างมากมายจาก PewDiePie ครับ เลยทำให้เขากลับมามีกำลังใจในการทำคลิปอีกครั้งหนึ่งเขาเลือกที่จะ drop เรียนจากมหาลัยเพื่อที่จะมาทำการสร้าง Channel YouTube ของตัวเอง แน่นอนครับว่าพ่อแม่ของเขานั้นเป็นห่วงอย่างมากในเรื่องการตัดสินใจในครั้งนี้ของเขา แต่ในเวลานั้น passion ของเขาอย่างเดียวในตอนนั้นคือการทำวิดีโอลง YouTube นั่นแหละครับ และในช่วงเวลานั้นเอง เขาก็ได้เริ่มที่จะมีไอเดียที่จะทำคลิปไวรัลต่างๆ เขาก็เลยทำการใช้เงินของเขาซื้อกีตาร์ที่มีหลายๆสาย อย่างเช่นกีตาร์ ยี่สิบสี่ สาย ซึ่งในตอนนั้นเองมันทำให้เงินเขาแทบหมดกระเป๋าเลยครับ แต่เพื่อความ entertain ของคนดูเขาย่อมยอมทำได้ครับ และในตอนนั้นเองเขาก็ตัดสินใจจะกลับไปเรียนอีกครั้งหนึ่ง ซึ่งในที่ที่เขาเรียนในครั้งนี้เป็นประเทศอังกฤษครับผม เขาเลือกที่จะเรียน Music Production เพื่อที่จะทำการมอบ passion ให้กับดนตรีให้มากที่สุดเท่าที่เขาจะทำได้ครับ แต่แล้วมันก็มีเหตุการณ์อะไรบางอย่างครับผมที่มาพลิกชะตาของ Davie ไฟว์โฟร์ มันเป็นเหมือนกับมรสุมที่เข้ามาเปลี่ยนทำให้ร้ายกลายเป็นดี ในตอนนั้นเองครับผมมันเป็นช่วงเวลาที่ YouTube นั้นกำลังเกิด crisis ขึ้น นั่นก็คือช่วงที่ YouTube กำลังถูกถอด monetization เพราะว่าในตอนนั้นเอง YouTube นั้นได้มีปัญหากับ Wall Street Journal ครับผม เลยทำให้ผู้ประกอบการสนับสนุนรายใหญ่หลาย ๆ เจ้า ได้ทำการถอดโฆษณาตัวเองออกจาก YouTube และสิ่งที่ส่งผลกระทบอย่างมากนั่นก็คือ YouTuber ในช่วงเวลานั้นไม่สามารถสร้าง monetization ได้ไม่ว่าจะเป็นใครก็ตามทำให้ YouTuber หลาย ๆ คนนั้นแทบจะอดข้าวกินกันในช่วงนั้นเลยครับและ Davie ไฟว์โอโฟร์ ก็เป็นหนึ่งในนั้นครับผม Davie ไฟว์โอโฟร์ ได้ออกมาพูดให้คนเข้าใจว่าเขานั้นไม่สามารถอยู่ได้เลยครับถ้าหากว่าเขาไม่ทำวิดีโอใหม่ๆ เพราะว่าเขาเนี่ยเป็นคนชอบเล่นดนตรีและชอบทำวิดีโอลง YouTube มากๆ ชอบถึงขั้นที่เรียกว่าถ้าหากวันหนึ่งเขาไม่ได้ทำวิดีโอเนี่ยมันจะรู้สึกว่ามันแปลกเลยครับ และเขายังให้สัมภาษณ์อีกด้วยครับผมว่าในช่วงเวลานั้นเองต่อให้เขาไม่ได้เงินสักบาทเขาคงอยากจะทำวิดีโอ YouTube อยู่ดีครับ เพราะว่าเขาชอบเขารู้สึกว่ามันเป็นกิจวัตรเขาแล้ว ถึงแม้ว่าในเวลานั้นงาน full time ของเขานั้นก็คือการทำ YouTube และการที่ถูกถอด monetization ทำให้เขาไม่มีรายได้อะไรเพิ่มเติมเลยก็ตาม เขาก็ยังสัญญาคนดูว่าเขาจะทำวิดีโอต่อไปเรื่อยๆครับผม คนอย่าง Davie ไฟว์โอโฟร์ นั้นเป็นคนที่แทบจะไม่เล่าเรื่องราวส่วนตัวของชีวิตตัวเองให้ใครฟังเลยครับ ขนาดผมที่ทำคลิปผมยังแทบจะหาข้อมูลเกี่ยวกับเขาไม่ได้เลย แต่สิ่งหนึ่งที่เราแน่นอนได้ชัดเจนเลยครับผมนั่นก็คือเขาแคร์คนดูของเขามากๆครับ เพราะว่าในทุกๆท้ายวิดีโอเขาจะชอบบอกกับคนดูของเขาว่าแรงบันดาลใจในการเล่นดนตรี หรือการฝึกซ้อมหรือการทำคลิปของเขานั้น มาจากคอมเมนต์ดีๆที่คนดูคอมเมนต์ให้เขาครับ และนอกเหนือจากนี้แล้วเขายังเป็นครีเอเตอร์ที่ใส่ใจผลงานมากๆครับผม แต่ยึดหลักด้วยสิ่งง่ายๆนั่นก็คือ หนึ่ง เขาต้องการให้วิดีโอของเขานั้นเป็นวิดีโอที่มี sound ที่ดี สอง คือต้องการให้วิดีโอเป็นวิดีโอที่มีภาพชัด และ สาม คือต้องการให้วิดีโอเป็นวิดีโอที่สั้น เพราะเขาบอกว่าวิดีโอสั้นๆมันดูง่ายกว่า แต่ก็ไม่น่าเชื่อนะครับผมว่า สาม หลักการง่ายของเขานั้นจะทำให้เขานั้นพาตัวเองมาสู่จุดสูงสุดในการโด่งดังใน YouTube ได้ขนาดนี้ แต่ไอจุดเปลี่ยนจุดสำคัญนะครับผมนั่นก็คือไอจุดเปลี่ยนที่โฆษณา YouTube มันหายไปเนี่ยแหละครับพอหลังจากที่โฆษณา monetization YouTube หายไปมาทำให้เขาได้ใช้เวลากับคนดูของเขามากยิ่งขึ้น Patreon ของเขาที่เปิดไว้ก็ทำให้เขานั้นได้รับข้อมูลอะไรดีๆ และเขาก็เปิด subreddit ขึ้นมาเพื่อจะแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกับคนดูของเขาทำให้channel ของเขาพัฒนาขึ้นอย่างมากในอนาคตครับและหากจะพูดถึงความคุ้มแล้วนะครับผมผมขอบอกเลยว่า Patreon ของเขานั้นเป็น Patreon ที่มีราคาที่ถูกมากครับและสิ่งที่ได้กลับมานั้นคุ้มค่าอย่างมาก เพราะว่าเขาจะส่ง backing track ให้ว่าแต่ละคลิปของเขานั้นมี backing track อะไรบ้าง และยังคงส่ง tab เบสที่เขาเล่นเองเนี่ยให้กับคนดูของเขาอีกด้วยครับว่ามันเล่นยังไง หากใครก็ตามที่มี Davie ไฟว์โอโฟร์ เป็นแรงบันดาลใจในการเล่นเบสและอยากจะลองฝึกเล่นเหมือนกับเขาดู ก็ลองไปเช็ค Patreon ของเขาได้นะครับ แต่หลังจากที่ YouTube Crisis จบลง channel ของเขาก็ดันโด่งดังขึ้นอย่างมากครับผม เพราะเขาเริ่มที่จะแสดงออกถึงความเป็นตัวเองมากขึ้น เพิ่มความตลกเข้าไปมากยิ่งขึ้น ประสบการณ์ชีวิตของเขาก็เริ่มที่จะมากขึ้น และเขาก็ได้ทำคลิปวิดีโอแจ้งเกิดของเขานั่นก็คือคลิป Red Hot Chili Pepper but Play with Chili อธิบายง่ายๆนะครับ นั่นก็คือ Red Hot Chili Pepper เนี่ยมันคือพริกแดงเผ็ดร้อน มันเป็นวงดนตรีวงหนึ่ง ซึ่งมือเบสก็คือฟลีนั่นแหละครับ คนที่ให้แรงบันดาลใจในการเล่นเบสกับครับ แต่สิ่งที่แปลกนั่นก็คือเขาลงท้ายวิดีโอว่า Play with Red Chili Pepper หรือใช้พริกแดงเผ็ดร้อนในการเล่นเพลงของ Red Hot Chili Pepper คนก็เลยเกิดความสงสัยว่าเฮ้ย แล้วเขาจะเล่นได้ยังไง เขาจะทำได้ยังไง มันก็เกิดเป็นคลิปที่ออกจากแนว clickbait หน่อยๆแต่ก็มีสาระอย่างมากครับ เลยทำให้มียอดวิวเยอะแยะมากมาย แล้วเขาก็เริ่มจับทางตัวเองได้ในยุคแรกว่าเขาจะต้องใช้วิธีนี้ ก็เลยมีคลิปอื่นๆตามมาแนวนี้อีกมากมายเลยครับ ต่อมาจากคลิป Red Hot Chili Pepper เขาก็เลยใส่คลิป Korn ลงไปครับผม Korn เป็นชื่อของวงดนตรีวงหนึ่งซึ่งเป็นวงเมทัลที่มีชื่อเสียงอย่างมากครับ ซึ่ง corn ถ้าหากว่าแปลเป็นภาษาไทยมันเป็นศัพท์ง่ายๆครับนั่นก็คือแปลว่าข้าวโพดนั่นเองครับ เขาก็เลยคิดว่าลองใช้ข้าวโพดเล่นเพลงของ Corn ซึ่งแปลว่าข้าวโพดดูซิว่ามันจะทำได้ไหม ซึ่งเขาก็ทำได้จริงๆครับ ต่อมาอนาคตของเขาก็รุ่งโรจน์ขึ้นไปเรื่อยๆครับผม เมื่อล็อบสคาลอนมือกีตาร์สุดเมทัลประจำ YouTube ได้มาชวนทำวิดีโอ collab กับเขา ซึ่งวิดีโอ collab อันนั้นก็สามารถสร้างยอดวิวได้ถึง เก้า ล้านวิว และชีวิตของเขานั้นก็ได้สมบูรณ์แบบมากยิ่งขึ้นหลังจากที่เขาได้เจอแฟนสาวของเขาครับ ทั้งคู่นั้นได้พบกันในปี สองพันสิบสาม เนื่องจากที่ Davie five oh four นั้นได้ทำการอัปโหลด cover เพลง James Bond ทำให้ผู้หญิงคนนี้สนใจเขาทำการ message มาหาเขา จนกระทั่งปี สองพันสิบหก ทำให้เขาทั้งสองคนนั้นได้มาเจอกันตัวเป็นๆในประเทศไต้หวันครับ Davie five oh four ได้บอกว่าเขานั้นทำการบินข้ามประเทศไปยังไต้หวันเพื่อจะไปพบเธอ และแน่นอนครับผมว่าเธอก็เล่นเบสเป็นเหมือนกัน Davie five oh four นั้นเล่นเบสตอนอายุ สิบหก ปี ส่วนเธอเล่นเบสตอนอายุ สิบห้า ปี พูดถึงฝีมือความสามารถแล้วเธอนั้นก็ไม่เบาเลยทีเดียวครับ และเธอยังออกมาบอกด้วยนะครับผมว่า Davie five oh four ตัวจริงนั้นแทบจะมีนิสัยที่ไม่คล้ายกับคนที่อยู่ใน YouTube เลย เพราะว่าตัวจริงของเขานั้นค่อนข้างจะยิ้มบ่อยครับผม และจากที่ผมดูจากที่เขาไป collab กับวิดีโอ channel อื่นแล้ว เขาค่อนข้างจะเป็นคนที่มีนิสัยดีมากๆอีกคนหนึ่งเลยนะครับ และหลังจากที่เขาได้มีแฟนสาวคนนี้เข้ามาในชีวิตเขา เลยทำให้การพัฒนา YouTube ของเขานั้นได้เพิ่มขึ้นอย่างมากครับผม เพราะว่าตัวเธอนั้นเปรียบเสมือนตากล้องส่วนตัวที่คอยติดตาม Davie five oh four ไปทุกที่ที่เขาจะไป ถ่ายวิดีโอทุกครั้งที่เขาอยากจะให้ถ่าย และทำคอนเทนต์เป็นเพื่อนเขาทุกครั้งที่เขาอยากจะให้เธอทำคอนเทนต์ด้วยครับ และจากที่ผมดูและถ้าเดาไม่ผิดนะครับผมเธอต้องตัดต่อวิดีโอเป็นอย่างแน่นอน เลยทำให้ Davie ไฟว์โอโฟร์ นั้นมีเพื่อนช่วยตัดต่อเพิ่มมาอีกคนหนึ่งครับ เลยทำให้คุณภาพวิดีโอของเขาในช่วงหลังๆที่ผ่านมาหลังจากที่เขาได้คบกับแฟนเขาแล้ว มันดูดีขึ้นมากครับ หลังจากนั้น Davie ไฟว์โอโฟร์ ก็ได้ทำคอนเทนต์กวนประสาทมากขึ้นครับ เขาเริ่มที่จะพูดคำว่า
Epico.
เริ่มพูดคำว่า
O M G. To slap like.
เลยทำให้เขานั้นเริ่มที่จะมีเอกลักษณ์มากขึ้นในตัวเองทำให้คนเริ่มที่จะจดจำเขาได้ในฐานะ Davie ไฟว์โอโฟร์ มากกว่าในฐานะมือเบสคนหนึ่งที่ cover เพลงธรรมดาธรรมดาครับ เลยทำให้ตอนนี้เขาได้ก้าวเข้ามาสู่การเป็นมือเบสที่เล่นเพลงมีมอีกด้วย และด้วยฝีมือการ slap bass ที่เขามีมาอย่างยาวนานอยู่แล้ว เลยทำให้การ cover เพลงมีมต่างๆของเขานั้น รับรองว่าไม่กากแน่นอนครับ เลยทำให้เขานั้นได้รับความนิยม และเป็นชื่อเสียงในมุมกว้างในเวลาต่อมา หลังจากนั้นเขาก็เริ่มเปิด Reddit และเริ่มทำคอนเทนต์ที่คล้ายๆ PewDiePie นั่นก็คือคอนเทนต์รายการ Sdayai ซึ่งมันก็คือคอนเทนต์ที่ทำการล้อเลียนคอนเทนต์ประจำของ PewDiePie และ Vine นั่นแหละครับ
Leave your entries in the subreddit pros, and I'll watch submissions in the next episode of Luai.
แต่มันเป็นการรีวิวเบสหรือรีวิวมีมที่เกี่ยวกับเบสซะมากกว่า นั่นเลยทำให้เขานั้นมีจุดเชื่อมโยงกับคนดูของเขามากยิ่งขึ้นครับผม และหลังจากนั้นเขาก็เริ่มที่จะทำคอนเทนต์แปลกๆ อย่างเช่นคอนเทนต์ Fiverr ซึ่งเขาใช้เงินในการจ้างโปรดิวเซอร์ นักร้อง มือเบส ใครก็ตามที่เขาอยากจะจ้าง เพื่อมาเล่นในรายการของเขา ซึ่งแต่ละคนก็มีหลายราคาครับผมไม่ว่าจะเป็นราคาที่ถูกมากๆ ราคาที่แพงหลักหมื่นก็มีเหมือนกัน เขาบอกว่าเขาหมดเงินไปเยอะมากครับในการทำคอนเทนต์ Fiverr นี้ แต่เขาก็บอกว่ามันสนุกมากเช่นเดียวกัน และคนดูก็ชอบดูมันอย่างมาก และหลังจากนั้นเขาก็เดินทางไปยังประเทศต่างๆ และก็เล่นเพลงประจำประเทศนั้นๆ ที่โด่งดังในด้านมีม อย่างเช่นเขาเดินทางไปยังเวสต์เวอร์จิเนียเพื่อที่จะเล่นเพลง Country Road หรือว่าเขาจะเดินทางไปยังประเทศรัสเซีย เพื่อจะเล่นเพลงรัสปูติน หรือแม้กระทั่งตอนที่มีมหากาพย์สงคราม PewDiePie T-Series เจ้า Davie ไฟว์โอโฟร์ คนนี้เนี่ยแหละครับ บินไปถึงอินเดีย ไปถึงหน้าออฟฟิศของ T-Series แล้วก็เล่นเพลง Bitch Lasagna ครับ
Bitch, lasagna. T-Series ain't nothing but a bitch. Lasagna, bitch, lasagna, bitch, lasagna.
นอกเหนือจากนี้แล้ว Davie ไฟว์โอโฟร์ ก็เข้าร่วมกิจกรรมการปลูกต้นไม้ครับผม เพราะว่าเขาได้ให้เหตุผลว่าหากไม่มีต้นไม้ก็ไม่มีไม้ และถ้าไม่มีไม้ก็จะไม่มีเบส และด้วยเหตุผลนั่นเองเขาเลยเข้าร่วมโครงการปลูกต้นไม้ Global Warming ซึ่งคนที่ชักชวนเขานั่นก็คือ มิสเตอร์ Beast นั่นเองครับ และนอกเหนือจากนี้ในช่วงที่มีโคโรนาระบาดเขาได้ไปหว่านล้อมซื้อเบสทุกตัวในไต้หวัน และนำมาแจกให้กับคนดูของเขาครับผมซึ่งถ้าหากใครก็ตามที่เล่นดนตรีจะรู้เลยนะครับผมว่าเบสแต่ละตัวแต่ละยี่ห้อที่เขาซื้อเนี่ยไม่ใช่ราคาถูกๆเลยนะครับ เขาซื้อมาเยอะมากและนำมาแจกให้กับคนดูในช่วงโคโรนาไวรัส ผมขอบอกเลยนะครับว่า หากคุณยังไม่ได้กด subscribe to Davie five oh four แล้วก็
Subscribe. Let's just slap into it.
แต่มันก็เป็นเรื่องที่แปลกสักเล็กน้อยนะครับ เพราะว่าคนไทยส่วนใหญ่ที่รู้จัก Davie five oh four เนี่ยรู้จักเขาเพราะว่าเขานั้นเป็นมือเบสที่แต่งตัวเป็นผู้หญิง และก็ทำการ challenge ในการเล่นเบสกับตัวเอง เพื่อทดสอบ Social Experience แต่ถ้าหากใครก็ตามที่ดูคลิป Davie five oh four มาก่อนหน้านั้นแล้ว คอมเมนต์ใต้คลิปได้เลยนะครับ ผมอยากจะรู้ว่าคุณดูคลิปอะไรเป็นคลิปแรก ไม่แน่ใจว่าคลิปเดียวกันไหม แต่ก็คอมเมนต์ไว้แล้วกันเนาะ ผมว่าหากคุณฟังมาถึงตรงนี้แล้ว ผมคิดว่าหลายๆคนคงน่าจะได้รับความรู้อะไรหลายๆอย่างจากยูทูบเบอร์ Davie five oh four นะครับ เขาแทบจะเชื่อมั่นในสิ่งที่ตัวเองทำมาโดยตลอด ไม่เคยจะเบี่ยงเบนไปในทางอื่นนอกจากการเล่นเบส ฝึกฝนเบส ชอบเบส อย่างแท้จริง ถึงแม้ว่าหลายๆคนอาจจะมองมันเป็นเครื่องดนตรีที่ไม่ได้โด่งดังอะไรมากมายนัก อย่างไรก็ตาม นอกเหนือจากการที่เขาเป็นยูทูบเบอร์ที่ใจดี friendly chill ๆ สบายๆ เขายังสามารถทำให้คนหัวเราะได้ในบุคลิกของเขา ผมว่านะครับ Davie five oh four เนี่ยเป็นยูทูบเบอร์ที่ผมอยากจะเจอมากที่สุดเลย เพื่อที่จะไป hang out เล็กๆน้อยๆ มี conversation คุยกันนิดหน่อย และนอกจากนั้นยังไม่พอเขายังเป็นคนที่มีจิตใจบุญงามมากครับ เพราะว่าเขานั้นทำการแจกเครื่องดนตรีแพงๆ ใช้เงินในการทำคอนเทนต์ Fiverr ที่มีคุณภาพ เดินทางไปยังต่างประเทศเพื่อที่จะเล่นดนตรีแค่เพลงเพลงเดียว เพื่อมาทำคลิปให้คนดูกัน เขาเดินทางมาจากเป็นยูทูบเบอร์ตัวเล็กๆ สอนเล่นดนตรีมา cover จนกระทั่งมาเป็นตัวของตัวเองได้ถึงทุกวันนี้ และเขาก็ยังคงมีแฟนแค่คนเดียวทั้งชีวิตเขาอีกด้วยนะครับ และเขาก็ยังไม่ลืมนะครับว่าเมื่อตัวเองดังแล้วก็ต้องรู้จักแบ่งปันสิ่งดีๆ ผมว่ายูทูบเบอร์คนนี้เป็นแบบอย่างที่ดีให้กับเราได้เลยนะครับ เพราะว่าเขามีทั้งความพยายามใส่ใจคุณภาพ ใส่ใจคนดู และก็ยังเป็นคนดีในสังคมอีกด้วยครับ หากถามผมว่าจะมียูทูบเบอร์คนไหนนิสัยดีกว่านี้ คงน่าจะหาไม่ได้อีกแล้วล่ะครับ Davie five oh four อยู่ในโลกแห่งความกลัวมาอย่างยาวนานครับผม เขาไม่คิดที่จะพูดในวิดีโอของเขาเลย เพราะว่าความมั่นใจในตอนเด็กที่หายไปของเขา จนกระทั่งปี สองพันสิบเก้า เขาเริ่มที่จะลองพูด และเขาก็ได้ทำการเปิดกว้างคอนเทนต์ต่างๆมากมาย มันเป็นคำพูดง่ายๆนะครับที่ผมพูดมาทั้งหมดนี้ แต่มันเป็นแรงบันดาลใจอย่างมากยังไงรู้ไหมครับ คุณสามารถเอาชนะความกลัวของคุณได้ ไม่ว่าจะอยู่ในวัยเด็ก ในผู้ใหญ่ ไม่ว่าความกลัวมันจะอยู่ในวัยไหนของพวกคุณ คุณสามารถที่จะ embrace มัน เอาชนะมัน ต่อสู้กับมัน ข้ามผ่านมันไปได้ คุณก็จะประสบความสำเร็จแบบ Davie five oh four ได้ อย่าให้เรื่องเลวร้ายในอดีตของคุณมาหยุดคุณในการที่จะก้าวหน้าพัฒนา หรือจะทำให้คุณประสบความสำเร็จในอนาคต Davie five oh four บอกว่าเขาอาจจะไม่ได้ perfect ทั้งเสียงของเขา รูปร่างของเขา ไม่ว่าจะเป็นสิ่งใดก็ตามที่คนส่วนใหญ่มาล้อเลียนเขา ในสิ่งที่เขาไม่สามารถเปลี่ยนแปลงได้ในตัวเอง แต่ถึงอย่างนั้นคุณอาจจะไม่สามารถเปลี่ยนแปลงข้อบกพร่องในตัวคุณเองได้ แต่คุณสามารถที่จะโอบกอดข้อบกพร่องเหล่านั้น และเป็นตัวของตัวเอง และเดินหน้าต่อไป นี่คือสิ่งที่ Davie five oh four พูดไว้ครับ สำหรับวันนี้ขอบคุณมากๆที่ดูคลิปนี้จนจบนะครับ ขอให้คนทุกคนโชคดีหากคุณกำลังเจอปัญหาชีวิตในเรื่องของการบูลลี่ ถูกล้อหรืออะไรต่างๆ ขอให้คลิปวิดีโอตัวนี้นั้นเป็นหนึ่งในแรงบันดาลใจเล็กๆน้อยๆที่ผมอยากจะทำขึ้นให้คุณนะครับ ขอบคุณครับ ตายแล้ว ผมพูดตั้งนานผมลืมกดอัด <laughs> เอาล่ะ สวัสดีคนดูทุกคนด้วยนะครับ นี่ผมเอง Mighty นะครับ ผมขอบคุณที่ดูคลิปผมจนจบนะ นี่คือ Easter egg เล็กๆน้อยๆที่เราเพิ่มขึ้นมาใน channel เราท้ายๆในท้ายคลิป ที่มันเป็นคลิปเล่าประวัติละ ผมอยากจะให้มันมีคลิปแบบนี้เยอะๆนะครับ เพื่อจะอัปเดตข่าวสารอะไรเงี้ย ขอโทษที่อัพคลิปช้านะ พอดีว่าช่วงนี้ยุ่งนะครับ หลายๆเรื่อง แล้วก็ อ่า เหนื่อยนะครับนะช่วงนี้เหนื่อยมากเลย คลิป Davie ไฟว์โฟร์ นี่เป็นคลิปอีกคลิปหนึ่งที่เรียกว่ายากเกือบที่สุดที่ผมเคยทำเลยนะ เพราะว่ามันตัดเยอะมาก ข้อมูลมันหายากมากๆนะครับนะ หากคุณดูมาถึงตรงนี้จนจบแล้วเนี่ยก็ ขอบคุณมากๆนะครับ กดไลค์นะครับ ถ้ายังไม่กด Subscribe กด Subscribe ได้ มาคุยกันใน Discord ของเราได้ที่เป็น Community ของเราข้างล่างนี้นะครับนะ ก็ ขอบคุณจริงๆ ไม่รู้จะพูดยังไงดี นอกจากขอบคุณนะครับ โดยคลิป Lil Nas X เนี่ยทำให้แบบว่ายอดวิวมันถึง แปดหมื่น ได้ เพราะว่าทุกคนช่วยกันกดไลค์ช่วยกันดูจนจบนี่มันเป็นอะไรที่ช่วยผมมากๆนะครับนะ มันเป็นคำขอบคุณเล็กๆน้อยๆที่ผมอาจจะให้คุณได้ในท้ายรายการเวลาสักนาทีสองนาที แต่ผมก็อยากจะบอกทุกคนนะครับนะ เพราะฉะนั้นก็ ขอบคุณทุกคนมากจริงๆนะครับนะ เอาล่ะ ไม่มีอะไรจะคุยด้วยแล้วนะ แต่ไม่ต้องห่วงอีกเรื่องนึงที่อยากจะบอกก็คือไอคลิปประวัติที่พวกคุณขอขอกันไว้เนี่ย มีแน่นอนนะครับนะ คนต่อไปจะเป็นใครเนี่ยรอดูได้เลย แต่รับรองว่าเป็นคนที่คนขอเยอะมาก คนหลายคนต้องรอคนคนนี้แน่ๆ ไปละ